สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอ Mindset นะครับ เปลี่ยนกระบวนทัศน์เพื่อความสำเร็จนะครับอ่าวันนี้เนี่ยนะครับโลกเรานะครับเข้าสู่อ่าพศนะครับ สองพันสิบเจ็ด หรือพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนะครับ อ่าเพื่อความสำเร็จในยุคนี้นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเราจะต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์ใหม่ เพราะว่าความรู้เก่าๆหรือความคิดเก่าๆหรือความรู้เดิมๆของเราเนี่ยมันใช้ในยุคนี้ไม่ได้แล้วนะครับอ่าวิดีโอนี้นะครับอ่าก็จะเป็นวิดีโอหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฉุกคิดแล้วก็รับรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ ถ้าเรารับรู้รับรับรู้แต่สิ่งเก่าๆเนี่ยถ้า ได้ผมเปรียบเนี่ยก็เหมือนกับเรากินนมครับ ถ้าเรากินของใหม่หรือกินนมที่ดีก็คือนมที่มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าถ้าเรากินของหมดอายุหรือกินของเก่าๆนะครับ ผมก็จะเปรียบเสมือนว่าว่ากินนมบูดนะครับ วันนี้เนี่ยเรารับแต่สิ่งที่มันบูดหรือเปล่านะครับ วิดีโอนี้อาจจะเป็นตัวชี้นะครับให้ให้กับเพื่อนๆครับได้รับสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในความคิดนะครับในโมเดลความคิดของเพื่อนๆนะครับ เพื่อต่อยอดในการ ทำธุรกิจนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมแล้วก็รับฟังวิดีโอพร้อมกันนะครับได้เลยครับไปกันเลยครับ อ่าทำไมต้องรีถอดนะครับ เพราะว่านะครับโลกเรานะครับมันเปลี่ยนไปเร็วมากนะมันเปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือพลิกกลับด้านไปเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องเปลี่ยนความคิดนะครับ เพราะว่าความคิดเดิมนะครับมันใช้ยุคนี้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ก่อนนะครับยี่สิบถึงสามอ่ายี่สิบปีหรือสามสิบปีก่อนครับคำว่านะครับ ขยันประหยัด อดทนซื่อสัตย์เนี่ยมันใช้ได้แต่ตั้งแต่เอ่อพอเอ่อตั้งแต่ยี่สิบถึงสามสิบปีก่อนนะครับ แต่พอมายุคนี้นะครับมันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้แล้วเพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งเลยนะครับมันไม่พอนะครับ เพราะอ่าโลกเรามันเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับ แล้วเราจะต้องทำยังไงนะครับ อ่าขั้นแรกเลยนะครับ ถ้าอยากประสบความสำเร็จหรืออยากมีชีวิตที่สบายครับ ต้องเปลี่ยนความคิดให้มันโตทันโลกนะครับ ความรู้ของเราหรือความคิดของเรานะครับ แบบเก่าๆเนี่ยนะครับ ให้ลบออกให้หมดนะครับ แล้วก็รับรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ กระบวนทัศน์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ กระบวนทัศน์ก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษครับก็คือ paradigm shift นะครับ เอ่ออันนี้สำคัญมากๆนะครับถึงมากที่สุดนะครับสำหรับคนที่ต้องการความสำเร็จในชีวิตนะครับ เพราะในโลกนะครับเรานะครับ ปัจจุบันนี้ครับ ถ้า paradigm เรานะครับ shift ไม่ทันนะครับ ชิปหายแน่ๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้ากระบวนทัศน์นะครับ หรือโลกเรานะครับ มัน shift ไปแล้ว หรือโลกเรามันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าเรายังคิดเก่าๆอยู่คิดแบบเดิมอยู่ทำแบบเดิมอยู่ผมบอกไว้เลยว่านะครับอ่าชิปหายแน่ๆสร้างเนื้อสร้างตัวลำบากแน่ๆเพราะว่าอะไรครับในยุคของเรานะครับอ่าหกสิบนี่นะครับ หรือพศสองพันสิบเจ็ดนี่ก็บางคนก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยทำไมแบบ งานหายากหรือรูปแบบเอ่อการเงินทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ คือจริงๆแล้วถ้ามองในมุมนั้นมันก็คือเรื่องจริง แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับ อ่า ถ้าเศรษฐกิจหรืออ่า การงานทำยากหรืองานหายากนี่ มันไม่ดีจริงเนี่ยทำไมคนยังขึ้นบ้านใหม่อยู่ครับ อ่าทำไมยังมีคนรวยอยู่ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโลกเรามันแค่เปลี่ยนเอ่อรูปแบบการทำงานออกไปครับ บางทีนะครับในอีกพศถัดไปนะครับ หรือเอ่ออีกสิบหรือยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย เราอาจจะเห็นเด็กอายุสิบแปดปีนะครับ เขียนเกมนะครับ แล้วก็มีรายได้เป็นล้านก็ได้ครับ เพราะว่ารูปแบบการเงินหรือรูปแบบกระแสเงินสดเนี่ยมันเปลี่ยนไปเท่านั้นครับ เพียงแต่ว่าเราไม่เปลี่ยนตามทั้งโลกเท่านั้นเอง เรายังคงทำเหมือนเดิมนะครับ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมอยู่แค่นั้น เพราะว่าถ้าให้เปรียบผมพูดเนี่ยก็คือพาราไดม์ครับ ก็คือกระบวนทัศน์สิ่งที่เราเอ่อมองโลกนะครับ วันนี้นะครับเราใช้กระบวนทัศน์ อะไรนะครับในการมองโลกในปัจจุบันครับ เราใช้กระบวนทัศน์ใหม่ตามโลก หรือเรายังใช้กระบวนทัศน์เก่าในการมองโลกนะครับ ถ้าเราใช้กระบวนทัศน์เก่าๆนะครับ ในการมองโลกเนี่ย แต่โลกเรามันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เพราะว่าถ้าสร้างได้ก็จะยากมากๆ เพราะอะไรครับ ถ้าโลกนะครับมันมันเปลี่ยนไปเร็วมากครับ ในทุกๆวันนี้นะครับ เราใช้เอ่ออินเทอร์เน็ตเราใช้ระบบออนไลน์ครับ ในการสื่อสารกันนะครับเวลาสั่งของอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ระบบออนไลน์หรือระบบอินเทอร์เน็ตผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ในการสั่งของอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนครับ จะต้องมีหน้าร้านแล้วจะต้องมีคนไปเดินห้างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ครับมันเริ่มที่จะเปลี่ยนวิธีแล้วครับ แต่ก่อนเราจะเอ่อสั่งของ เดี๋ยวนี้ก็ต้อง เอ่อ เดินห้างเข้าไปในห้างอย่างนี้ไม่มีนะครับ มีแอปพลิเคชัน หรือว่ามีอินเทอร์เน็ต มีเว็บไซต์นะครับ สามารถสร้างร้านค้าแล้วก็สามารถลดต้นทุนได้นะครับ คนที่จะเอ่อลูกค้านะครับ ส่วนมากนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เริ่มที่จะหันมาสั่งของทางอินเทอร์เน็ตกัน เพราะอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันสะดวกนะครับ ไม่ต้องเสียค่าเอ่ออะไรล่ะ เดินห้างไกลๆครับ ให้มันยุ่งยากนะครับ พอมีอินเทอร์เน็ตหรือเอ่อ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ สามารถสั่งของอะไรได้นะครับ อันนี้คือกระบวนทัศน์นะครับ อ่าที่อยากให้ให้เพื่อนๆเปลี่ยนนะครับ ในการเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวในเอ่อในยุคนี้นะครับ อ่า ความคิดที่เปลี่ยนโลกนะครับ อ่าเพื่อนๆรู้ไหมครับ ประชากร Facebook นะครับ อ่าใหญ่เป็นอันดับสามหรือสี่ของโลกแล้วครับ มันเลยทำให้ผู้ก่อตั้งนะครับ ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย อ่าใครรู้จักอ่าผู้ก่อตั้งเอ่อ Facebook บ้างครับ ก็คงรู้กันอยู่ก็คือมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนั่นเองนะครับ มันเลยทำให้คนที่เกี่ยวข้องที่ใช้ประโยชน์ร่วมกับ Facebook เนี่ยสามารถร่ำรวยมหาศาลทั่วโลกและทุกวัย อ่าหรือทุกวันนี้นะครับมันเป็นยุคของ information แล้วหรือเทคโนโลยีนั่นเองนะครับอ่าบางคนนะครับใช้เทคโนโลยีนะครับให้เกิดประโยชน์อย่างเช่น Facebook อย่างนี้นะครับเอ่อหันมาลงโฆษณาขายของเอ่อโปรโมทสินค้าสร้างแบรนด์นะครับในโลกออนไลน์นะครับเอ่อบางคนร่ำรวยมหาศาลมากๆนะครับที่ได้ทำประโยชน์จากเอ่อช่องทางนี้นะครับเพราะว่าคนที่เล่น Facebook เพื่อนๆก็รู้ครับว่าทั่วโลกนะครับถ้าเอามารวมกันแล้วก็เท่ากับประเทศเลยนะครับติดอันดับสามอันดับสี่ของโลกเลยอันนี้คือ Facebook นะครับอ่าเศรษฐกิจนะครับความรู้นะครับถ้าในยุคนี้นะครับถ้าใครมีความรู้รู้เร็วรู้ก่อนหรือรู้มากกว่านะครับจะประสบความสำเร็จมากกว่าใครๆนะครับและมากกว่าคนอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกระบวนทัศน์หรือ paradigm shift เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนในการมองโลกนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับคนเขาหันมาทำเอ่อธุรกิจทางเอ่อ internet marketing นะครับเวลาเขาจะสร้างร้านค้านี่เขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอ่อเอ่อปลูกสร้างให้มันยุ่งยากนะครับเพียงแค่ในโลกออนไลน์นะครับเพื่อนๆเข้าไปเรียนรู้นะครับมันสามารถลดต้นทุนนะครับหรือลดสิ่งที่จะเพื่อนๆจะต้องลงทุนเพราะว่าโลกออนไลน์เนี่ยมีคนที่เข้าอินเทอร์เน็ตหรือเล่นอินเทอร์เน็ตนี่ทั่วโลกนะครับอ่ามันเลยจึงกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์นะครับเวลาเราจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับอ่านะครับตอนนี้นะครับบริษัท Microsoft นะครับถ้าให้ผมเปรียบนะครับบริษัท Microsoft มีพนักงานกว่า สองถึงสามหมื่น คนนะครับแต่รู้ไหมครับอ่าพนักงาน Microsoft นะครับสร้างผลประกอบการได้มากกว่าประชากรเอ่อทั้งสามประเทศรวมกันนะครับหลายร้อยล้านคนครับสู้ สามหมื่น คนที่มีคุณภาพไม่ได้ก็อย่างเช่นพนักงานเอ่อ Microsoft นะครับถ้าให้ผมเปรียบนะครับก็ในยุคนี้นะครับเราจะต้องเป็นคนที่มีคุณภาพด้วยครับทำไมผมถึงหยิบยกพนักงาน Microsoft ของเอ่อ Bill Gates นะครับอ่ามามาเปรียบเทียบกับคนสามประเทศหลายร้อยล้านคนสู้ สามหมื่น คนไม่ได้เพราะว่าคน สองสามหมื่น คนนี้นะครับเป็นคนที่มีคุณภาพครับเพราะว่าคน สองสามหมื่น คนนี้นะครับเป็นคนที่มีคุณภาพสามารถสร้างรายได้หรือผลประกอบการให้กับบริษัท Microsoft นี่ได้มากมายมหาศาลนะครับมีคนใช้ทั่วโลกนะครับถ้าให้เปรียบกับหลายร้อยล้านคนนะครับซึ่งเอาสามประเทศมารวมกันเนี่ยสู้ สองสามหมื่น คนไม่ได้เพราะว่ามันเกี่ยวกับคุณภาพของคนครับวันนี้นะครับถ้าให้ผมเปรียบนะครับถ้าจะให้เปรียบในด้านภาษาเนี่ยถือว่าประเทศเราเนี่ยเป็นภาษาเนี่ยถือว่าประเทศเรายังด้อยกว่าเขาอีกเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าประเทศเวียดนามกัมพูชาลาวเนี่ยครับแล้วก็ประเทศอื่นนี่เขาพูดภาษาโคตรเก่งโดยเฉพาะอินเดียเนี่ยเขาพูดภาษามาตั้งแต่เกิดนะครับโดยประเทศเอ่อเมืองนอกแถวยุโรปเขาก็พูดภาษายุโรปอยู่แล้วนะครับแล้วก็ภาษายุโรปหรือภาษาอังกฤษก็เป็นเอ่อภาษาที่เราใช้กันทั่วโลกอยู่แล้วเพราะมันเป็นภาษากลางเอ่อของโลกนั่นเองเป็นสื่อ กลางในการสื่อสารกันนะครับ ถ้าวันนี้ครับเรายังเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพนะครับ แต่ว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปทุกวันทุกวันนะครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตนี้เราลำบากแน่ๆนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะไปเปรียบเทียบกับคนทั่วโลกได้นะครับ ทุกๆวันนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับคนในประเทศได้แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเปิด เอ เอ ซี การค้าทั่วโลกแล้วเราสามารถเข้าถึงกันได้ทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาตัวของเราเนี่ยไปเปรียบคนทั่วโลกครับ เพราะว่าคุณภาพ ของคนนี่สำคัญนะครับ ทฤษฎีฐานความรู้นะครับ ในอนาคตนะครับ ไม่ว่าองค์กรจะอยู่ในองค์กรใดธุรกิจครอบครัว ถ้าการค้ารูปแบบเก่าหรือการสีหรือการค้าแบบกงสีหรือองค์กรที่เป็นมืออาชีพเนี่ยคุณภาพนี่สำคัญที่สุด เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็อย่างเช่นภาษานะครับ ถ้าเราเออภาษากลางเออยังไม่ได้นะครับ ถ้าให้เปรียบคนทั้งโลกเนี่ยเรายังโคตรด้อยเลยครับ อ่าขนาดภาษายังด้อยกว่านะครับ อ่า ตอนเด็กๆนะครับ เรามักจะถูกสอนว่าอะไรครับ เรียนเก่งๆ เข้ามหาลัยดีๆนะครับ จบแล้วทำงานบริษัทใหญ่ๆ แล้ววันหนึ่งจะมีชีวิตที่ดี ถูกต้องไหมครับ นี่เป็นความคิดที่ถูกนะครับ เมื่อ ยี่สิบ ปีหรือ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ทำไมผมถึงหยิบยกมาพูด อันนี้คือผมเรียกว่าหนุ่มบูดก็แล้วกัน อันนี้คือความรู้เก่าๆ แต่ทุกวันนี้ยังใช้อยู่จริงไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าอันนี้นะครับใช้ไม่ได้แล้วกับยุคนี้ครับ คนที่จบปริญญาโทตกงานมากมายครับ เรียนแทบตายจบมาไม่มีอะไรทำนะครับ อ่า สมัยนี้การทำงานไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพื่อนๆลองดูการสร้างธุรกิจส่วนตัวก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าการสร้างความความสำเร็จนั้นก็ยากแล้ว แต่ว่าการรักษาความสำเร็จนั้นยากกว่า วันนี้นะครับหากมีผู้ปกครองหรือคนที่เออมีธุรกิจส่วนตัวแล้วอยากจะเออหรือประสบความสำเร็จ อ่านะครับ แต่ว่าการรักษาความสำเร็จในยุคนี้ค่อนข้างจะยากหากท่านนะครับ ไม่รู้จักเปลี่ยนกระบวนทัศน์นะครับ เพราะว่าอย่างเช่นสมัยก่อนรุ่นพ่อแม่เรานะครับ แข่งขันกันเองในประเทศนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเอ่อข้าวนมอ่าข้าวน้ำนมเนยผลไม้เสื้อผ้าเนี่ยเราต่อสู้กันแต่เฉพาะในประเทศของเราจริงนะครับ อ่าอย่างเช่นเราผลิตสินค้าออกมาผลิตสินค้าอันนึงนะครับ ถ้าเราวางขายแล้วก็สู้กันอ่าแข่งขันกันหรือขายแข่งกันแต่ในประเทศเรา แต่ว่าทุกวันนี้มันไม่ใช่แล้วครับ สินค้าเหล่านั้นนะครับกลับนำเข้าจากต่างประเทศมากขึ้นมาขายแข่งกันจนเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมเปรียบนะครับ ถ้าเพื่อนๆผลิตสินค้าออกมาได้นะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าเพื่อนๆจะขายได้ เพื่อนๆจะต้องแข่งขันหรือต่อสู้กับคนระดับโลกครับ อ่าหนำซ้ำนะครับ สินค้าเขาถูกกว่าเราอีก แล้วก็มีคุณภาพด้วย เพราะว่าเขาใช้เครื่องจักรในการผลิตสินค้า เลยทำให้นะครับ ต้นทุนของเขาครับ ราคาถูกนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้โคตรเจ็บใจเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างเนื้อสร้างตัวในยุคนี้ครับสำคัญมากๆนะครับ ถ้าให้ผมบอกนะครับ โลกนะครับมันเปลี่ยนไปทุกๆวันครับ โลกเรามันไม่ถามนะครับ มันไม่บอกเรานะครับว่าเราไม่เปลี่ยนเพราะอะไร เราใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นเพราะอะไรนะครับ เรายังอยู่ที่เดิมเพราะอะไรนะครับ วันนี้โลกไม่ถามครับ แต่โลกจะถามคุณว่านะครับ หรือเรานะครับว่าเราจะสำเร็จในยุคนี้หรือเปล่า หรือว่าถ้าเราไม่สำเร็จแล้วยุคลูกหลานเราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ผมบอกไว้เลยว่าถ้ายุคนี้เราไม่สำเร็จนะครับ ถ้ายุคของอีกรุ่นหนึ่งของเรานี่หรือยุคลูกของเราลงไปอีกเนี่ย ยิ่งจะสำเร็จยากครับ มันยิ่งจะมีอะไรที่มาแข่งขันกันเยอะนะครับ อ่า ถ้าเราไม่ทันโลกอันนี้เจ๊งแน่ๆนะครับ ชิบหายแน่ๆนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนกรรมนะครับต่างๆ มันเปลี่ยนไปเร็วมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะควรเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการมองโลกใหม่ซะ ถ้าวันนี้ครับเราไม่อัปเดตหรือไม่ refresh เนี่ยลำบากแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการรับรู้สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในเอ่อกระบวนทัศน์ของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเรายังปลูกฝังหรือยังยึดถือสิ่งที่เราแบบที่ผู้ใหญ่เราสอนก็คือเรียนดีๆนะครับทำเกรดดีๆเข้ามหาลัยดีๆจบแล้วเข้าทำงานบริษัทใหญ่ๆผมบอกไว้เลยว่าถ้าใครคิดว่าเข้าทำงานบริษัทใหญ่ๆแล้วมั่นคงเนี่ย ผมบอกว่าไม่จริงครับ ยิ่งบริษัทที่ใหญ่ๆยิ่งเสี่ยงที่เพื่อนๆจะตกงานแล้วเพื่อนลองคิดดูครับ ถ้าเพื่อนๆสมมติว่าเพื่อนจบปริญญาตรีหรือปริญญาโทนี่จบอินเตอร์เกรดสี่นะครับเราลองถามตัวเองว่าเราจบคนเดียวหรือเปล่าได้เกรดนี้คนเดียวหรือเปล่า หรือว่าอีกร้อยล้านคนที่จบเหมือนเราทั่วประเทศ อ่าจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนเราได้ครับ ถ้าเราเอ่อทำงานอ่าให้กับบริษัทเขาไม่ดีเราเขาเราสะเราอาจถูกเขาเปลี่ยนอ่าไปเอ่อยังไงก็ได้นะครับ แล้วเอาคนใหม่มาแทนที่เก่งกว่าเรานะครับ แล้วเรายังแข่งขันกับรุ่นพี่ที่ตกงานอีก <laughs> อันนี้นี่โคตรน่าคิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง refresh ต้องเปลี่ยนความคิดในสมองในกะโหลกกะลาของเราออกให้หมดนะครับ refresh คืออะไรนะครับ เพื่อนๆเคยเล่นอินเทอร์เน็ตไหมครับ เวลาเรากดอินเตอร์เอ่อเวลาเราเราเล่นอินเทอร์เน็ตอ่าไม่ว่าจะเล่นในคอม Facebook หรือเอ่อในโทรศัพท์เนี่ย เวลาเราเล่นอินเทอร์เน็ตเรามักจะกด refresh เพื่อให้มันทำงานใหม่หรือเปลี่ยนใหม่เอ่อหรือ refresh หรือให้มัน restart ใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสมองเราก็เช่นกันครับ ถ้าชีวิตเราไม่ refresh นะครับ การเริ่มต้นใหม่นะครับอ่าถ้าเราไม่ refresh นะครับ การเริ่มต้นใหม่หมดเนี่ย บางคนไม่ refresh นะครับชีวิตตัวเองครับ ผมอยากจะถามว่านะครับ นี่พศอะไรแล้วครับ ถ้าเรายังคิดแบบเดิมยังคิดเดิมๆนะครับ อ่า ผมบอกไปเลยนะชิบหายแน่ๆนะครับ สาเหตุที่เราไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ที่สร้างชีวิตไม่ได้ยุคนี้ก็คือนะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มที่เรามาใช้มันคือแพลตฟอร์มเดิมนะครับ แต่ว่าในแต่ว่าในชีวิตประจำวันนะครับมันผิดนะครับ มันไม่ใช่กับพศนี้ในยุคนี้แล้วนะครับ คำว่านะครับอดทนขยันประหยัดซื่อสัตย์เนี่ยมันใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่พอนะครับ เพราะว่ามันต้องมีอะไรอีกหลายๆอย่างครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ เพื่อให้เปลี่ยนตามทันโลกนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนี่นะครับเอ่อเปลี่ยนแพลตฟอร์มนะครับ ก็เช่นความรู้ใหม่นะครับ เปลี่ยนแพลตฟอร์มของธุรกิจใหม่นะครับ ในโลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นออนไลน์กันหมดแล้วนะครับ เวลาเราสั่งของซื้อของเราไปในทางออนไลน์กันแล้วแอปพลิเคชันกันแล้วนะครับ โอนเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มีการออนไลน์กันทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มชีวิตใหม่ด้วยครับ อ่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า paradigm หรือกระบวนทัศน์นี่ครับเป็นสิ่งสำคัญ ถ้า paradigm นะมัน shift ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ shift ตามไม่เรียนรู้ตามเนี่ย ก็ชิปหายแน่ๆนะครับ เพราะว่ากระบวนทัศน์นี่เป็นสิ่งสำคัญที่เราเอ่อมองโลก วันนี้นะครับเราใส่อะไรแว่นตาอะไรนะครับแว่นตายี่ห้อไหนนะครับในการใส่มองโลกสำหรับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆยังยึดคติหรือใส่เอ่อแพลตฟอร์ม หรือยังเรียนรู้หรือยังยึดถือสิ่งเก่าๆที่เอามาใช้ในยุคปัจจุบันนะครับ ถ้าเรายังเอาสิ่งเดิมๆหรือสิ่งเก่าๆยังเอามาใช้ในปัจจุบันเนี่ยผมบอกไว้เลยว่ามันใช้ไม่ได้ เพราะว่าโลกเราครับมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ แบบพลิกฝ่ามือหน้ามือเป็นหลังมือนะครับอ่าการค้ารูปแบบใหม่นะครับ ใช้ออนไลน์นะครับ คนที่เปิดอ่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าห้างบางห้างนะครับ เจ๊งเลยครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะไม่มีคนไปเดินห้าง เพราะว่าคนเข้าห้างเอ่อทางไหนครับ ทางออนไลน์หมด ทางอินเทอร์เน็ตหมด เขาสามารถจะสั่งซื้อแล้วก็ดูสินค้าในเอ่อโทรศัพท์มือถือของเขาในบ้านนะครับ เพียงเอ่อสื่ออิเล็กทรอนิกส์เดียวนะครับ ที่สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ คนที่โดนกระทบก็คือห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆ ที่ในยุคปัจจุบันนี้ครับ ก็คือมันเริ่มให้เห็นแล้วนะครับ ทุกๆอย่างเริ่มที่จะเอ่อเปลี่ยนใหม่นะครับ โดยเฉพาะถ้าเอ่อห้างร้านตัวห้างไหนนะครับ เอ่อปรับตัวไม่ทันเนี่ย เจ๊งเลยนะครับ อ่า เพราะว่ากระบวนทัศน์ของเขายังเดิมๆอยู่ เขายังเปิดร้านเดิมอยู่ เขายังมีเอ่อแพลตฟอร์มเดิมๆอยู่นะครับ ในการสร้างธุรกิจของเขา แต่ว่าโลกมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมีอะไรที่หลายอย่างมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนทัศน์เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ใครดูไปถึงจุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆฉุกคิด แล้วก็นำไปคิดแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ผู้จัดทำก็ขอขอบคุณครับ